มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับแซ่บแซ่บครับ อ้าว ครับครับครับ อาหารบ้านๆสไตล์อีสานครับโอ้ข้าวเหนียวข้าวกำมันคักๆเลยครับเนี่ย แกงอ่อมนะครับเด้อนี่เด้อ แกงอ่อมเครื่องในไก่นี่แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุปบะเขือเมียก็เฮ็ดแซ่บแซ่บพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินสั่งได้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินพี่น้องเด้ ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเลยแซ่บแซ่บ กินข้าวแลง 5 โมงพี่น้อง นี่ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ แซ่บแซ่บ อันนี้ก็ไข่นี่พี่น้องไข่นี่เอาเนี่ย
ไข่ต้มยำ
ไข่กับซุปบะเขือ พี่น้อง
ไข่ต้มยางมะตูม ไข่ต้มยางมะตูม
ไข่ต้มยางมะตูมแล้วใส่กับเป็น ซุปบะเขือ แซ่บแซ่บพี่น้อง เจ้าเบิ่งนี่พี่น้องเครื่องในไก่นี่พี่น้องนี่ เครื่องในไก่แซ่บ
แซ่บสุดแล้ว
ฝีมือเมียข่อยแซ่บแซ่บพี่น้อง กินหม่องใดก็บ่แซ่บพี่น้อง กินฝีมือยายกุ้งแซ่บแซ่บตัว ก็บ่หยังมากมายเลยพี่น้องแซ่บแซ่บคือเก่าก็ละ เบิ่งผักนี่พี่น้องนี่ผักนี่ นี่ เหงื่อเบิด แซ่บแฮงพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องก็กินข้าวนำกันเด้อ เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่สมัย ออนทัวร์ ทั่วไทย สมัยออนทัวร์ทั่วไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย เพราะได้เป็นคนดังนำเขาเนี่ยครับ เห็นว่าผู้ฮ้ายก็อยากดังอยู่เด้ครับ เนาะ เอาซ้ำนี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องเด้อครับ